อยากอ่านบทความที่เหมาะกับระดับของตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มต้นปานกลางหรือขั้นสูง แต่ไม่น่าเบื่อเท่าในหนังสือเรียนไหมล่ะ มาวันนี้มีแอปมาแนะนำกัน แอปที่ว่าเนี่ยคือ DuChinese เป็นแอปที่แต่งบทความขึ้นมาใหม่แปลจีนอังกฤษ โดยรวมเนี่ยเนื้อหาค่อนข้างทันสมัยมากๆ เราเข้ามาในแอปนะฮะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เมนูด้านล่าง Home เนี่ยหน้าที่กำลังเรียนอะไรอยู่มันก็จะบอกว่าเอ้ยอ่านต่อไหม หน้า Discover เป็นหน้าที่เกมเข้ามาบ่อยที่สุดเลย เป็นหน้าที่จะมีบทความทุกระดับให้เราเห็น เราก็สามารถฟิลเตอร์ได้ ด้านในแอปมันจะมีตั้งแต่รูปแบบของ 对话 คือบทสนทนาไปจนถึง 文章 รูปแบบของบทความ แต่จริงอยู่ว่าอาจจะต้องสมัครสมาชิก แต่ว่าเราสามารถใช้ฟรีได้ เราลองเข้ามาที่สักบทความดีกว่า เราสามารถเปิดปิดพินอินได้ กดค้างที่คำคำนั้นได้ครับ แล้วมันก็จะมีบอกมาว่า เอ้ยคำคำนี้อยู่ใน เอช เค ไหนนะ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยลงเสียงโดยคนจริงๆ ไม่ใช่เสียงคอมพิวเตอร์เหมือนอย่าง Dictionary หลายๆแอป
新产品的设计最晚什么时候能完成？
อ่ะโอเค อย่างนี้เป็นต้นเราแท็บต่อไปเนี่ยคือแท็บ words เป็นคำที่เราเรียนไปแล้ว หรือเราเซฟเก็บไว้ว่าเราอยากจะทวน产品
产品。
อ่ะเราออกเสียงถูกอ่ะ to show meaning ก็จะบอกว่า เอ้ย จริงๆ มันแปลว่าอะไรเขาก็จะมีประโยคที่เราไปเซฟมาด้วยให้เห็นบริบท ถ้าเกิดว่าเราตอบถูก มันก็จะไปอยู่ในส่วนที่ทวนไปแล้ว และนานๆทีอาจจะกลับเอาออกมาทวนใหม่ได้ ยังไงเราไปใช้กันดูนะครับ ต่อไปอยากให้แนะนำเครื่องมืออะไรในการช่วยเรียนภาษาจีน บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ